สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
มีข่าวมาแล้วนะครับเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนะครับเป็นช่วงตลาดซื้อขายนะครับ ชื่อของเบร์นาร์โด ซิลวานะครับก็จะโผล่ขึ้นมาในเส้นทางการซื้อขายอีกแล้วนะครับล่าสุดนะครับทางด้านกาลาตาตาลายนะครับกำลังเดินหน้าเพื่อพิจารณากับเบร์นาร์โด ซิลวาแข้งทีมชาติโปรตุเกสวัย 30 ปีของแมนซิตี้และตอนนี้การพูดคุยเป็นไปในเชิงบวกโดยเจ้าตัวนะครับก็เปิดกว้างต่อความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในครั้งนี้แหล่งข่าวเผยว่าเบร์นาร์โด ซิลวานะครับเริ่มสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสโมสรและสภาพแวดล้อมของทีมในตุรกีแสดงให้เห็นถึงความสนใจและความเปิดกว้างในการย้ายมาเล่นให้ยอดทีมแห่งแดนไก่งวงโดยประธานสโมสรของกาลาตาลายนะครับได้อนุมัติให้ดำเนินการตามความต้องการของเบร์นาร์โดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเหนื่อยหรือสัญญาเพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้นตามรายงานพวกเขาพร้อมยื่นข้อเสนอระยะยาวให้ถึง3ปีพร้อมออปชั่นอีก1ปีให้พิจารณานี่นะครับก็เป็นสื่อจากตุรกีนะครับก็ได้รายงานข่าวนี้นะครับว่าเบร์นาร์โด ซิลวานะครับอาจจะอำลาแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้เพราะว่าวัยของเขาในปัจจุบันก็30ปีแล้วนะครับนี่เป็นข่าวความเคลื่อนไหวของเบร์นาร์โด ซิลวา มาดูข่าวต่อมาซิตี้เบนเป้าหาคอสตาเป้าเสาหลังกาเซียจ่อเลือกนิวบาซ่า Manchester City ได้หันมาเดินหน้าเต็มกำลังในการไล่ล่าตัวทางด้านดิโอโก คอสตาผู้รักษาประตูมือหนึ่งของ FC ปอร์โตเพื่อเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ล่าสุดนะครับโจนกาเซียของแอสปันยอนนะครับเป้าหมายนั้นเหมือนเดิมจากที่ทางเลือกของเขาจะเหลือเพียงแค่นิวคาสเซิลหรือบาร์เซโลนาเท่านั้นไม่ย้ายมาแมนซิตี้จริงหรอนี่ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับว่าสรุปแล้วแมนซิตี้เนี่ยแน่นอนว่า2คนนี้จะเป็นเป้าหมายของแมนซิตี้แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่านักเตะเนี่ยต้องการย้ายมาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดหรือไม่หรือว่านักเตะต้องการที่จะย้ายไปทีมอื่นเพื่อความท้าทายนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของ2นักเตะที่แมนซิตี้ต้องการในช่วงซัมเมอร์นี้มาดูข่าวต่อมาซิตี้เลี่ยงจ่ายโบนัส 5 ล้านยูโรด้วยการให้คูซานอฟลงเล่นแค่ 9 นัดมีรายงานเปิดเผยว่าข้อตกลงระหว่างแมนซิตี้กับล็องในดีลของอับดุลคอดีคูซานอฟแนวรับชาวอุซเบกิสถานมีการระบุเงื่อนไขพิเศษว่าหากนักเตะลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ครบ 10 นัดในฤดูกาล 2024-2025 สโมสรนั้นต้องจ่ายโบนัสเพิ่มอีก 5 ล้านยูโรให้กับต้นสังกัดเก่าของเขาซึ่งปรากฏว่าแมนซิตี้นั้นได้ตัดสินใจใช้งานคูซานอฟเพียง 9 นัดในฤดูกาลนี้เท่านั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายโบนัสดังกล่าวโดยสื่อหลายสำนักรายงานว่าสโมสรนั้นตั้งใจจะหยุดจำนวนการลงเล่นของเจ้าตัวไว้เพื่อไม่ให้ถึงเงื่อนไขที่ระบุในสัญญานี่นะครับก็เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่แมนซิตี้นั้นไม่ส่งอับดูโคดีคูซานอฟลงแข่งขันนะครับนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับอ๋อรู้แล้วว่าทำไมช่วงหลังๆนะครับแมนซิตี้เรามักจะไม่เห็นทางด้านคูซานอฟลงเลยนะฮะเอามาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้แบมฟอร์ดยกสโตนแนวรับที่ดวลด้วยยากที่สุดในลีก แพทริกแบมฟอร์ดกองหน้าจากสโมสรลีดยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ล่าสุดถึงบรรดากองหลังที่รับมือด้วยยากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกโดยเจ้าตัวยกย่องทางด้านจอห์นสโตนกองหลังทีมชาติอังกฤษของแมนซิตี้ว่าเป็นผู้เล่นที่อ่านเกมดีและยากต่อการ pressing อย่างยิ่งเขาได้กล่าวถึงจอห์นสโตนว่าการที่จะเอาบอลมาจากจอห์นสโตนได้นั่นเหรอพระเจ้ามันยากมากจริงๆคุณไม่สามารถกดดันเขาได้เลยเขาเล่นกับบอลเก่งมากและเขาแค่หลอกจังหวะด้วยการขยับเล็กน้อยเราต้องเสียแรง pressing แบบเปล่าประโยชน์เพราะเขาแค่ขยับนิดเดียวคุณก็ต้องตอบสนองและเขาก็หายไปแล้วแบมฟอร์ดได้กล่าวชื่นชมทางด้านลาป็อกอดีตกองหลังของเรือใบสีฟ้าแม้ดูจากหน้าจอไม่ดุดันแต่ของจริงนั้นไม่ธรรมดาเขาได้กล่าวถึงลาป็อกนะครับบอกว่าลาป็อกนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่โคตรเก่งเลยผมรู้ว่าเขาเป็นกองหลังระดับท็อปอยู่แล้วแต่พอเจอกับตัวเองจริงๆตอนเขาเล่นให้กับซิตี้มันต่างออกไปตอนดูในทีวีคุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นกองหลังที่ดุดันแต่ความจริงเขาดุดันมากกว่าด้วยจอห์นสโตนนะครับในปัจจุบันยังเป็นหนึ่งในแข้งของเป๊ปกัวเดียล่าในถิ่นเอติฮัดทั้งในเกมรับและการสร้างสรรค์เกมจากแดนหลังส่วนลาป็อกนะครับแม้จะย้ายออกไปเล่นในลีกซาอุนะครับแต่ว่าตอนนี้มีการยกเลิกสัญญาไปแล้วนะครับเขาก็ยังได้รับการยกย่องถึงมาตรฐานการเล่นในระดับสูงที่ฝากไว้กับ Manchester City นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของแบมฟอร์ดนะครับเป็นกองหน้าจากสโมสรลีดยูไนเต็ดนะครับให้สัมภาษณ์ถึงกองหลังที่รับมือด้วยยากที่สุดนะครับนี่นะครับก็มีชื่อของจอห์นสโตนแล้วก็เอมริกลาป็อกนะครับที่เขาดวลด้วยแล้วรู้สึกว่าสู้ไม่ไหวใน EP นี้แอดมินก็ได้นำข่าวมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ